เห็นภาพใช่ไหมครับเขาไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันจะลงไปอีกไหมลงอีกไหมแล้วเขาคิดว่าแถวแถวนี้แหละแถวแถวนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละแถวแถวนี้แหละแล้วงัด เขาเรียกว่างัดจังหวะหนึ่ง ซึ่งงัดจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะนี้ครับจังหวะตูดนี้นี่คืองัดจังหวะหนึ่ง แต่พองัดแล้วมันไม่ไปไหนมันไม่เบรกมันเด้งขึ้นไปน้อยหนึ่งแล้วมันลงต่องัดเด้งไปน้อยหนึ่งแล้วมันลงต่อเขาเรียกว่าจังหวะหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าจังหวะเนี้ยมันดันเด้งขึ้นไปจนไป break high ไหนสักอันหนึ่ง ให้เห็นว่ามันเกิดการทำลายโครงสร้างขาลงใน time frame เล็ก แล้วค่อยหาจังหวะ ขึ้นรถไปดีกว่า อันนี้คือ protect ที่ safe ที่สุดแล้วนะครับนี่คือแนวทางที่ safe ที่สุดแล้ว นี่คือแนวทางที่ safe ที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีครับข่าวมีข่าวกล่องส้ม 3-4 ทุ่มเลยฉะนั้นวันนี้ครับใครที่ติด buy อยู่ด้านบน อดใจรอครับถ้า <laughs> อยากจะได้คืนและพอร์ตมันจะไม่ไหว นะครับ ต้องเติมสู้นะถ้าคิดว่าจะเอาคืนแต่ถ้าคิดว่าจะไม่เอาคืนพอแล้ว ก็ยอม มีแค่นี้ครับ ก็ยอม What time frame boss M5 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 minute ฉะนั้นตอนนี้อยู่ในโซน buy โซน demand day ซึ่งมันก็ยังแบบ ดูมันเงียบเหงาอ่ะพี่เห็น demand day ใช่ไหมตอนนี้คือ demand day แล้วนะครับ ตอนนี้คือ demand day แล้วผมกะว่าให้หลุด demand day คือ 93.1 เนี่ย9อ่ะ2391เนี่ยให้มันหลุด demand day แล้วค่อยหาจังหวะ buy จะดีกว่าไหมอะไรเงี้ย หรือถ้าใครอยากจะคิดจะ buy ตรงนี้ก็ต้อง SL ข้างล่าง ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ราคา 96 ก็ประมาณ 500-600 จุด ถ้าอยากจะเข้าก็หาจังหวะเข้าได้เพราะอะไรเพราะตรงนี้ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่เห็นตรงนี้ใช่ไหมนี่ผมตีมาแล้วตรงนี้เป็น demand day ด้วยนะครับตรงนี้เป็น demand day ด้วยปลายไส้ demand day เพราะตอนนี้ถ้าเหลือคือเหลือ order block ข้างล่างนี้แล้วใน time frame H1 เหลือ order block ข้างล่างนี้แล้วใน time frame H1 order block ก็คือ อะไรมันก็คือในส่วนของ demand ประเภทหนึ่งแหละมันก็คือ demand ประเภทหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นถ้าหลุดมาโซนนี้ ยังดูหน้า buy ขึ้นไปแล้วหาจังหวะ sell ลงมา ดีกว่าก็ได้นะครับ ก็ดูเอาว่านี่คือจังหวะ sell ทั้งจังหวะที่จะงัด buy ได้อยู่แค่แถวเนี้ยเนี่ยโซนเนี้ยก่อนนะครับ ข้างล่างนี้ก็2382นู่นเนาะ มันติดไปแล้วรอบนึงเห็นไหมมันกลับมาติดไปแล้วรอบนึงนะครับมันใช้ไปแล้วนะ ที่หมายถึงคือตรงนี้ไหม ตรงแท่งนี้ไหมครับถ้านี้เราใช้ไปแล้วนะ แท่งนี้ใช้ไปแล้วเท่ากับตอนนี้คือเป็น demand เม็ดนี้แล้วนะตอนนี้คือติดปัจจุบันนี้คือติด demand เม็ดนี้อยู่ ซึ่งถ้าเปิดไป day เนี่ยอันนี้คือ demand นี่คือ demand day เหมือนกันนะครับณโซนเนี้ย โอเคไหมสำหรับใครจะดัก buy ก็ เบามือนิดนึงนะครับใครจะ follow sell ลงมา <laughs> ใจคุณกล้ากว่าฝั่ง buy อีก <laughs> ต้องยอมรับถ้าใคร follow sell ลงมาแบบเนี่ยอยู่ดีๆเผลอกดเลยเนี่ยใจคุณกล้ามากนะ ใช้ไปครึ่งเดียวปะครับ <laughs> มีครึ่งเดียวด้วยเหรอใช้แล้วมันคือใช้แล้วมันมีใช้ครึ่งเดียวเหลือครึ่งนึงเหรอ <laughs> ใช้แล้วคือใช้แล้วครับเวลาผมเทรดโซนไหนผมใช้แล้วผมจะมองว่าโซนแต่ละโซนอ่ะ มันคือกองกำลังทหารที่สู้กันระหว่างฝั่งเขียวกับฝั่งแดงฝั่งซื้อกับฝั่งขาย ฉะนั้นโซนแต่ละโซนมาอย่างโซนแบบเนี้ยมันก็จะมีป้อมปราการ ทหารมาเยอะเขาสู้ไม่ไหวเขาก็ล่าถอยเขาก็โดนเหมือนเป็นกูเหมือนเป็น map อ่ะ เหมือนตอนนาซีตอนนั้นเห็นไหมครับที่เขาตีทะลุทะลุทะลุเมืองทะลุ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 มา เหมือนพม่าที่มาตีถึงทะลุเข้ามาในถึงบ้านบางระจัน อารมณ์ประมาณเนี้ยคือผมมองเป็นแบบเนี้ยเวลามองว่าตรงไหนมีเงินคือตรงไหนมีกองกำลังเยอะ ตรงไหนสู้กันอยู่อ่ะสมมติว่ามาปุ๊บเจอป้อมปราการโดนสวนกลับไปเขาก็กลับเด้งกลับขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเขาไปเตรียมตัวกลับมาใหม่กระแทกลงมาใหม่แบบเนี้ย ฉะนั้นอะไรที่โดนใช้แล้วก็จะไม่กล้าก็จะไม่เข้าอีกรอบหนึ่ง นะครับ เนี่ยตอนนี้ติด demand day buy ได้ไหมใครอยาก buy buy เลยผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกครับผมก็ไม่รู้มันจะเด้งได้หรือไม่หรือจะเด้งไปได้ไกลด้วยไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากแต่เพียงแค่ตอนนี้ผมรอให้เกิดภาพภาพนี้อยู่ ผมรอให้เกิดภาพภาพนี้อยู่ 7778แถวๆข้างบนครับ วันนี้ไม่ได้เทรดสักออเดอร์เลยครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้เข้าออเดอร์เลย โค้ชครับตั้งแต่ลงมามันยังไม่เจอใช่ครับเพราะมันยังไม่ถึงจุดอะไรที่เขาเอาอยู่ครับ ใช่ครับพี่ต่อมันยังเขาเรียกว่ายังไม่ถึงจุดที่จะเอาอยู่ แค่นั้นเองพี่ต่อ ฉะนั้น
มือนี่ป๊าด คือแต่เนาะผู้มีประสบการณ์นะเนาะนะคะรับตาเทรดว่าซั่นว่า <laughs> ยินดีด้วยนะคะ sell มาตั้งแต่82โฮสป๊อดนะคะเป็นยังไงได้จักล้าน <laughs> ยินดีน้ำเจ้าคือแม่นกระดอกกระแด่แท้ sell 82แบบนี้คุณไม่ sell ทุกราคาเหรอ ถ้ากราฟขึ้นไปคุณก็ sell sell ไม้หนึ่ง sell ไม้หนึ่งเงี้ยหรอ sell ไม้หนึ่ง sell ไม้หนึ่งอย่างเงี้ยหรอ นะคะ sell 2444อ๋อฮะคุณตื่นมา sell ทันเหรอเมื่อเช้า sell ตอน6 โมงเลยเหรอ มาถึงปุ๊บ sell 6 โมงเลย มีสิทธิ์ลงอีกไหมโค้ชมันเจอแนวรับอยู่ที่ว่ามันมีแรงไหมถ้ามีแรงก็ลงต่อ นะคะ 0.022 ไม้ครับนะโอเค แสดงว่าคุณแบบเล่นพอร์ตเล่นหลอตเล็กทนกำไรเอาเหรอ เล่นหลอตเล็กทนกำไรเอา ก็ดีก็ดี แนะนำว่าถ้ากรณีเนี้ย ถ้าเราได้กำไรแล้วใช่ไหมแนะนำว่าให้เอากำไรที่ได้น่ะ ไปเทรดให้มันได้กำไรเร็ว ก็คือใช้เทคนิคความแม่น นะความแม่นเนี่ยมันจะไว ใช้เทคนิคความแม่นปุ๊บกำไรจะไว ไวปุ๊บมันจะก้าวกระโดด นะคะเพราะว่าการที่กราฟเราใช้หลอดน้อยแล้วถือยาวเนี่ยมันทำให้เราได้กำไรเยอะจริง กรณีที่กราฟมันวิ่งแรงๆ มันวิ่งยาวๆ แต่คราวนี้มันจะมีช่วงพัก sideway ช่วงพัก sideway คุณจะต้องเอาเทคนิคสั้นทำไมคุณต้องเรียน M5 เพราะ M5 จะสอนเรื่องการหาจุดเข้าใน M5 สามารถเก็บโยกสั้นได้ ดังนั้นคนที่มีวิชา M คือต่อให้คุณเรียนท่าเทรดไหนก็ตาม คุณต้องมีวิชา M5 เพราะวิชา M5 คือ the best ในการทำเงินในท่าเทรด sideway ก็ได้ ตามเทรนก็ได้ รับต้านก็ได้ คือแบบได้หลายอย่างมากใน M5 นะคะ ถ้าเด้งยังถือถ้าเปลี่ยนหน้าก็เลิกละครับนะฮะ รับ H4 ตรงนี้จะลงต่อหรือเปล่า ก็ไม่มีแท่งเขียวมาเลยนะคะก็ไม่แน่นะ หนูมาลง2383ครับ ผมทำตาม นะฮะ เพราะว่าคือคุณต้องรู้ว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้วิ่งยาวๆทุกวัน มันจะมีห้วงของการวิ่ง sideway แต่คนที่เล่น time frame เล็กเนี่ยอย่างโค้ชแพมเนี่ยก็จะสามารถหาจุดเข้าทำกำไรได้ และที่สำคัญเราก็หาที่ออกไวเหมือนกัน เหมือนเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนโค้ชแพมรู้ปุ๊บเลยว่าตัวเองแบบผิดทางแน่นอน บอก SL ตรงนี้ยอมโดดเปลี่ยนหน้าเล่นเฉยเลยเห็นไหม อันนี้ก็คือการที่รู้ว่ากราฟเนี่ยไม่ใช่ทาง พอไม่ใช่ทางปุ๊บก็ตามตบเอาคืน พอคืนได้วันหลังก็ตามไปใหม่ได้ นะคะ ใช้ time frame อะไรครับนะโค้ชแพมจะดูที่ time frame ใหญ่แล้วก็เข้าไปเทรดที่ time frame เล็กนะ นะคะสวัสดีโค้ชเพิ่งมาสวัสดีค่ะ พี่หมอสวัสดีค่ะ วันนี้เขาหอบเงินโกยเงินเยอะมากเลยวันนี้นะสำหรับ VIP พี่น้องเราชาวเทรดเดอร์บางท่านได้150ได้180%นะคะสุดยอดมากเลย เมื่อวาน S 2475นะคะ ตั้ง SL 2470 หน้าไม้ต่อมาลงมาถึง 2440 เลยปล่อยยาวเลยอ้าวยินดีด้วยยินดีด้วย นะคะของ475 ข้างบนเลยใช่ไหมอ้าวยินดีด้วย นะยินดีกับทุกกำไรค่ะ ยินดีกับทุกความสำเร็จในทุกๆคนในการเป็นเทรดเดอร์ นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าน้องจะยังไง ในแท่ง M5 ยังกดยังไม่มีแรง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง2 นาที ตลาดอเมริกาเปิดใช่ไหม สองทุ่ม ครึ่งใช่ไหม ผมตามโค้ชมาตั้งแต่ Success Trader จนวันนี้โค้ชมาไกลมากครับ โอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีมากเลย Success Trader โอ้ยเวอร์ชันแรกเลยนะ จริงๆ เวอร์ชัน Success Trader จริงเหรอ โอ้แสดงว่าเป็น FC ตัวจริงเลย นะ โอ้จริงตั้งแต่เวอร์ชันแรกแรกเลยโค้ชแพมใช้คำว่า Success Trader ก่อนนะคะ แล้วก็มาเป็นเทคนิคทำกำไร แล้วก็มาเป็นทอง 5 นาทีเป็น private course นะคะ ปัจจุบันก็เป็นจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านนะคะ ก็จะมีหลายเวอร์ชันมาก นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณก็ยังไงก็สามารถมานะคะ ร่วมกันทำกำไรในตลาดนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะ ยินดีมากเลย ขอบคุณที่นะคะ ถือว่าเป็นเพื่อนนะคะในวงการเป็นครอบครัวสำหรับนะคนที่เทรดนะ6-7 ปีแล้วใช่ วันนี้รู้จักโค้ชจริง ใช่7ปีแล้วใช่ไหมโค้ชแพมอยู่ในไลน์นี้หรือว่าอยู่ในวงการเทรด ที่ออกมาให้ความรู้7 ปีแล้วใช่ค่ะนะขอบคุณครับยินดีมากเลย เราก็ต่างคนต่างมี แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันมาเทรดด้วยกันนะเราเห็นด้วยกันเราก็เทรดนะคะด้วยกัน เห็นว่าควร buy ก็ buy ด้วยกัน เห็นว่าควร sell ก็ sell ด้วยกัน วันไหนที่เราแพ้ตลาดก็ให้กำลังใจกันและกัน แล้วก็ไปต่อในวงการนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาร่วมนะพูดคุยกันในไลฟ์ทุกๆ ครั้งนะคะสามารถแบบมันจะได้มีเพื่อนเขาเรียกมีเพื่อน มีเพื่อนมีคนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ก็คือการอ่านกราฟแล้วหาเงินนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องดีนะคุณแพมว่ามันเป็นพลังที่ดีมันเป็น มันเป็นกลุ่มคนที่คือเราสนับสนุนกันอะหมายความว่าก็มีคนถามคนนะ อ้าวโค้ช ทำเขาเรียกอะไรรู้แล้วทำไมต้องออกมาบอกคนอื่นก็นี่ไง ก็อยากให้คนอื่นรู้ด้วยไงมันไม่ดีเหรอมันดีนะ ก็สมมติว่าเรา buy แล้วก็บวกด้วยกันก็ต่างคนต่างได้อยู่ที่การตัดสินใจ buy บวกด้วยกัน sell บวกด้วยกัน นะคะหรือว่าวันไหนที่เราแพ้แล้วก็โอเคให้กำลังใจกันแล้วก็บอกวิธีคิดให้คิดแบบนี้สิเดี๋ยวได้เดี๋ยวไปต่อได้หรือว่าปรับความคิดแบบนี้นิดนึงนะอย่าไปนอยนะเสียเวลานะเดี๋ยวกลับไปทำอะไรใหม่เงี้ยก็มาแชร์กันมาเล่ากันนะให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ วันนี้คงพักละโค้ดนะคะ M1 ลง นะคะ พักตัวขยับเสร็จแล้ว มันก็ยังลงอยู่แล้วก็ชน H4 แล้วนะอยู่ที่ว่าตลาดจะซื้อกลับหรือเปล่าแต่มันมีแท่งหนึ่งต้องบอก VIP แบบนี้ไอ้แท่งนี้มันเป็น PA ไว้อยู่นะมันอยู่ที่ว่า PA ตรงนี้มันจะกลับมา back test ไหม PA เนี่ยค่ะมันเหมือนแบบมันทำสัญลักษณ์การขึ้นอยู่นะตรงเนี้ยโค้ชแพมถึงบอกว่าอย่าไป follow อย่าไปตามนะอะไรเงี้ย วันนี้พอร์ต10เหรียญได้กำไร23เหรียญค่ะโค้ชถอนแล้วเอาทุนไว้ต่อค่ะยินดีด้วย พอร์ต10เหรียญได้23เหรียญ โหสุดยอดมากเลยอะนะคะเก่งมากๆเลย วันนี้ดูง่ายใช่ใช่วันนี้ วิธีการเทรดคือมันก็ตามไงมันเล่นตามไงมันก็ตรงสูตรเราหมดเลยอะเพราะเราเล่นตามเทรนเราเป็นสายเทรดตามเทรน นะเราเป็นสายเทรดตามเทรน ดังนั้นวิธีการเทรดของเราก็นะเล่นตามนั่นเอง สวัสดีโค้ชสวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอคะสวัสดีเทรดเดอร์ค่ะ ผมต้องกินมาม่ายาวเลยทำไมต้องกินมาม่า ไม่เป็นไรกินอะไรก็ไปต่อนะคะกินมาม่ายาวเลย หมายความว่า เทรดไม่ได้กำไรเลยต้องกินมาม่าเหรอแต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ต้องมันซีเรียสโค้ชกินมาม่าเป็นประจำนะฮะ ไม่ต้องบอกว่ามาม่าไม่มีตังค์ต้องกินมาม่าไม่จริง ไม่จริงบอกเลยนะคะ <laughs> มีตังค์ก็กินมาม่าไม่เกี่ยวนะคะอย่าบอกว่ามาม่าเป็นของคนไม่ใช่โค้ชแพมยังกินทุกวันนี้ยังกินยังซื้อมา